ทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้ว กับเกม Hearts of Iron 4 เราจะเล่นเป็น จีน มาแล้ว
有何指示？
โอ้จีนมีทหารอยู่50 กว่ากอง
注意！命令！
เดี๋ยวเราจะแยกกองพวกนี้ไว้บุกพวกก๊กที่เหลือนะครับ
准备！
แต่งตั้งจอมพล
准备完毕，长官。
ใส่ทหาร
是的，长官。
ใส่พลเอกเข้าไป
注意！
การวิจัยปืนใหม่ กับ อันนี้แล้วกัน ประสิทธิภาพผลผลิต ก็ยุทธศาสตร์ชาติ เครื่องบินไม่ใช้ ไปใช้ที่หลังตอนนี้ปืนสำคัญกว่า โอ้เหล็กขาดเอาจากใคร จากโซเวียต สร้างไอ้โรงงานนี้แล้วกันโรงงานพลเรือน ที่ผมจะมาเอายุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับที่มันจะ เอาไปตีพวกนี้เนี่ย ซีเป่ยซันหมา ยูนาน พวกนี้ที่เหลือ เมื่อกี้กดผิดจะกดเร่งเวลา แก้ไข ออกแบบกองพล จะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ให้หมดนะ
准备移动。
เอ้ยผิดอัน นี้ เมื่อกี้กดผิด โอ้ปืนขาด10,000 กว่า เดี๋ยวมันก็เพิ่มผลิตเรื่อยๆ โอ้ทัพเรือสร้าง เรือลาดตระเวนระดับหนึ่ง เรามีเรือ9 ลำ จำนวน อันนี้แล้วกัน โอ้บัฟติดลบเต็มเลย โอ้โจมตีลบ30 defense เอ้ยไม่ใช่ โจมตีลบ50 defense ลบ50โอ้ ประชากรเกณฑ์ทหารได้ ลบ35โอ้ ปืนเพิ่มเรื่อยๆ
注意！
เราเตรียมการบุกพวกนี้เลยดีกว่า
有何指示？
เอาคนไปประจำชายแดนไว้ ปืนเพิ่มเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็รอยุทธศาสตร์มันเสร็จ เหตุการณ์ต่างๆอ๋อนี่ไง อ๋อนี่มันจะบวกมา อ๋อโฟกัสไอ้นี่นี่ มันจะเอาไว้ลบไอ้นี่แน่ๆเลยเนี่ยไหนวะนี่ไงเนี่ยเอาไว้ลบไอ้นี่ ลบออก เสร็จแล้วหนึ่งอันมานี้ เอธิโอเปียโดนอิตาลีจะเป็น
准备移动，准备移动。停车，停车。
เตรียมบุกพวกมัน โอ้ขาด 5,000 ทหารหนึ่งกองใช้เท่าไหร่นะ โอ้ยใช้600ทับวัน วันละ67กระบอกแล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คอนไว40ลำ วิจัยเสร็จแล้ว ปืนใหม่ ยังไม่ใช้แล้วกันเดี๋ยวไว้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันหาย เดี๋ยวเปลี่ยนไปด้านนี้ดีกว่า จะได้สร้างโรงงานไวขึ้น
准备完毕，长官。
อัพ รู้สึก อุ๊ย อะไรนะ โอ้ สงครามกลางเมืองสเปน เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกม เสียงเพลงเนี่ยไม่ใช่เสียงเกม สเปน Civil War เสร็จแล้ว เรามีเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย เรามีเครื่องบิน 115 ลำ ถ้าเรายึดตรงนี้ได้ก็มีทรัพยากรเยอะเลยเนี่ย เฮ้ย ปืนบวกแล้ว ใช่ เปลี่ยนไปจะใช้ปืนใหม่เลย เปลี่ยนไปผลิตปืนใหม่ โอ้โห ผลิตวันละ 20 กระบอก จาก 70 กระบอก ปืนใหม่มันก็ดีขึ้นนะ ถ้าเราสร้างรางรถไฟเพิ่มเหล็กก็จะเพิ่ม ทรัพยากรตรงนั้นก็จะเพิ่ม แต่ตอนนี้ยัง ยังก่อน โรงงานทหารแล้วกัน สร้างรอแล้ว การค้าเสรี ทรัพยากรปล่อยออกไป 80% เรายังเอาตรงนั้นออกไม่ได้ เราต้องมาเปลี่ยนตรงเนี้ย ผ่านเยอะเลย เดี๋ยวปี37ญี่ปุ่นจะเริ่มตีแล้ว เราต้องกันญี่ปุ่นให้ได้ เนี่ย มาแล้วเนี่ยโฟกัส เอาไว้ตีพวกยูนาน พวกก๊กจีนที่มันแตกออกมา นี่เลย เกณฑ์ทหารได้เยอะขึ้นอีกเพิ่มอีก 1% เป็น 2.5% ประชากรที่เกณฑ์ได้ 300ไม่ใช่30โอ้แต่มันลดลงไป ลบ35เลย ลบ 35% เลย จากไอเนี้ยโอ้โห ปืนมีอยู่ 2,000 ฝึกทหารไปก่อนดีกว่า ค่าออกลบเยอะลบ25ใกล้เสร็จอย่างเนี้ย อีก30วัน วิจัยเสร็จแล้ว นี่แล้วกันจะได้วิจัยไวขึ้น วิจัยปืนใหญ่ ปืนใหญ่ในเกมนี้ของดีนะครับ หัวละ30ญี่ปุ่นไม่กี่กองเนี่ยโอ้99โรงงานมันเยอะแท้ละ
有何指示？
เลิกฝึก โฟกัสจะเสร็จแล้วเอ้ยทำไมของขาด <laughs> ของขาด เรามีโรงงานเพิ่มมา จากไหน ว่าน่าเป็นโรงงานที่เราสร้าง ทิ้งด้วย สร้างต่อไป เอาเหล็กจากโซเวียตมาเพิ่ม เดี๋ยวโฟกัสจะเสร็จ เสร็จแล้ว อ๋อไอ้พวกนี้มันยอมเป็นเมืองขึ้นเรานะครับเราเลยไม่จำเป็นต้องตี มีใครบ้างที่ไม่ยอม อ๋อนี่ไงมีซีเป่ยซันว่ะ ซีเป่ยซานหมา ซานมา ซานหมาเฉย
准备完毕，长官。
นี่ ไปโจมตี
是的，长官。
แล้วก็ไปโฟกัสโจมตีพวกคอมมิวนิสต์เนี่ย คอมมิวนิสต์จีนครับตรงนี้ ไปเลย ตีเข้าไปตีเข้าไป ยึดเมืองหลวงไป ยังไม่มีคนตาย โอ้น้ำมันรถ เพิ่งใช้เลย เดี๋ยวเราเอาไปใช้กับญี่ปุ่น อันนี้ก็เอาออกมา เราสามารถผนวกเขาได้แล้วนะ เดี๋ยวรอยต้องให้มันลดมาเรื่อยๆ หรือจะส่งปืนเข้าไป ให้พวกเขามันจะได้ลดไวขึ้น ส่งปืนไปให้พวกเนี้ย โอ้14เดินไปช้าแท้ บุกไปเลยเมืองหลวง บุกเข้าไปสิ รออย่างกันล่ะ อ๋อ ปิดเวลาไม่อยู่ ตัดแนวได้แล้ว โดนล้อมทหารโดนล้อม ไปเลยเมืองหลวงไปเมืองหลวง อะไรดี นี่ไงโรงงานสร้างไวขึ้น ใช่ไหม อ๋อโรงงานพลเรือนกับ รางรถไฟแล้วก็โรงกลั่นน้ำมัน
遭到攻击
ยึดเมืองหลวง มันดีกว่าไป
准备完毕，长官。
ตัดนี่ตัดนี่
保持距离。
แตกย่างแตกย่าง โหย้ายเมืองหลวงไปนู่นเลย
准备。
ตามไปตามไป ปืนยังไม่ขาย 5,000
有何指示？
โหโดนล้อม ไปเร็วรีบไปแตกยัง
是的，长官。
แตกแตกเถอะ โอ้ 91% แล้ว
准备完毕，长官。准备。
ไม่มี นี่ใช้ วางแผนแล้วก็ตีไป ไปเร็ว นี่ตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
出发。准备移动。
ว่าจะไม่ใช่พวกนี้แล้วไปไปไป
准备完毕，长官。
โอ้ช้าแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้ยอมเป็นหุ่นเชิด
准备移动。
เดี๋ยวเราตีจีนดีกว่า เรียกมา ว่าจะไม่เรียก ไปเลยเมืองหลวง
准备完毕，长官。
ปืนใหญ่ได้แล้ว ยังแล้วกัน เป็นโรงงานพลเรือนเพิ่ม เดี๋ยวไม่มีโรงงานไปเอาของ ทำไมแนวมันมั่วซั่วอย่างนี้ดิ มั่วซั่วมาก นี่ไง สีเป่ยยอมแล้ว
立正，
พื้นที่มันแคบเกิน
瞄准！
เลิกบุกเลิกบุกถอยออกมา เดี๋ยววิ่งไปยึดเมืองหลวงเขาทีเดียวเลย อะไร เพื่ออะไร ไม่รู้
遭到攻击！
นี่มานี่แล้วก็มานี่นี่อ้อมไปอ้อมไปตี
有何指示？准备完毕，长官。
นี่มา นี่แล้วเข้านี่ ไป
你好。
ยึดเมืองหลวงได้นะน่าจบเลย
是的，长官。
มาแล้ว อันนี้แตกแล้ว โหแนวอย่างกว้างเลยจะกันญี่ปุ่นไหวไหมเนี่ย
准备。是的，长官。有指示。保持距离。
กองนี้ โหประเทศนิดเดียวมีกำลังพลอย่างเยอะเลย เสถียรภาพลด
准备完毕，长官。
ไปคุมเลย โอ้โหคุมไกลเลย คุมนิดเดียวพอ บุกมันยังไงดีเนี่ย
有何指示？
เฮ้ยเสร็จแล้วจะเข้าเมืองหลวงมันง่ายๆไหมเนี่ย มาได้หลายทาง เฮ้ยปี37แล้วเฮ้ย
准备完毕，长官。
เดี๋ยวญี่ปุ่นมา เฮ้ยตีไว้เดี๋ยว
有何指示？
มันมากัน เราจะสร้างทหารพวกนี้เอาไว้ป้องกันชายฝั่ง ญี่ปุ่นมันยกพลบกขึ้นบก โอ้โหมันได้เมืองหลวง มีเมืองหลวงใหม่
保持距离。
พอ ตัดแนวมัน
命令。准备完毕，长官。命令。准备。集合。
ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้วะเฮ้ย
集合。
โอ้โหโอ้โห วุ่นวายจริงๆ
集合。命令。
มาแล้ว มันจะแตก ครับขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมา เจอกับ เตรียมตัวรับมือกับญี่ปุ่นได้เลย ไปแล้วครับ